สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าทรงบ๊อบเนี่ยถือเป็นทรงยอดฮิตยอดนิยมในทุกๆสมัยเลยนะคะ อันนี้เป็นบ๊อบที่ตัดเสร็จแล้วที่ยังไม่ได้เซ็ตทรงก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เวลาที่ลูกค้าอยู่ที่บ้านที่ยังไม่ได้เซ็ตทรงนะคะ ผมก็จะประมาณนี้ อย่างเคสงานเนี่ยผมของลูกค้าค่อนข้างหนาตรงมีน้ำหนักสวยนะคะ ก็จะหมดปัญหาในเรื่องของผมแบนผมกระดกอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเวลาที่เราอยากให้บ๊อบดูมี volume อันนี้เราก็ต้องเซตนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้วเนี่ยก็จะเซตทรงง่ายมากๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก่อนเซตก็อย่าลืมบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วงเนาะ วันนี้ผมนางแบบค่อนข้างตรงสวยมี ธรรมชาติอยู่แล้ว คือเขาเรียกว่าหัวทุยด้วย แล้วก็เส้นผมก็ค่อนข้างตรงมีน้ำหนักสวยด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ช่างขวัญเองก็กำลังลงเทคนิคการเหลาปลายผม แล้วก็รวมไปถึงการลดเนื้อผม ต่างๆนะคะเนาะ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้นะคะ ช่างขวัญก็มีสอนไว้ในคอร์สเรียนออนไลน์ของช่างขวัญทุกๆตัวทุกๆเทคนิคเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักแชทมาหาช่างขวัญได้ เนื้อผมแบบนี้นะคะ ค่อนข้างได้เปรียบเนาะ เพราะว่าเป็นเนื้อผมที่หนานะคะทำให้เราเนี่ยมีเนื้อผมในการ ตัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ทรงบ๊อบก็เลยได้บ๊อบที่ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ แบบเวลาที่ไม่เซ็ตก็แบบสวยเลยเนาะ เพียงแต่ว่าถ้าเราเซ็ตมันก็จะดูผมมี volume มากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณนางแบบคนสวยนะคะ รวมไปถึงขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของช่างขวัญฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ ทักถามถึงกรรไกรเข้ามานะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้สินค้าใกล้หมดจริงๆแล้วนะคะทุกคน อาจจะเหลืออีกไม่เยอะแล้วเนาะ เพราะว่า นอกจากว่าล็อตต่อๆไปเนี่ยอาจจะเป็นแบบ pre-order อาจจะต้องรอนานนิดนึงแบบนี้เนาะ เพราะว่าที่แบบสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยเนี่ยก็มีไม่เยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหากรรไกรนะคะ ที่ราคาไม่แพงจนเกินไป แล้วก็มีความคมไปสุดปลายนะคะ เอามาลงเทคนิคต่างๆได้ดีนะคะ ตัดผมเพลิน กรรไกรคมๆก็มีส่วนทำให้เราตัดผมออกมาได้สวยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน มันจะทำให้เราตัดผมได้ขาดมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีรีวิวกลับมาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ สามารถรับปลายทางได้ ที่สำคัญไม่ต้องรับเนาะ ได้ไปคือใช้ได้เลย อย่าทำหล่นนะคะ แค่นั้นเองนะ อันนี้ในส่วนของด้านข้างของทรงบ๊อบก็เป็น layer หวานๆผิวๆนะคะ ซึ่งวันนี้ผมของนางแบบเนาะ สีผมก็ค่อนข้างสวยนะทุกคน เวลาตัดแนวทรงบ๊อบเนี่ย ถ้ามีสีผมเนี่ยก็จะช่วยให้ทรงเนี่ยดูเด่นขึ้นนะคะ สาวๆผมบางก็สามารถตัดได้นะคะสำหรับบ๊อบทรงนี้นะ ใครมีเนื้อผมเหมือนนางแบบของเรานะคะ สามารถใช้เซรั่มขวดสีม่วงบำรุงวันละ1หยดนะคะ พอดีวันนี้ที่ร้านเนาะเซรั่มก็กำลังใกล้จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ นางแบบคนสวยก็ ใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็หมดแล้วก็เนี่ยรอซื้อเซรั่มอยู่นะคะ น่าจะมาถึงช่างขวัญพรุ่งนี้นะคะ แล้วช่างขวัญก็จะรีบจัดส่งไปให้เพื่อนๆที่สั่งเข้ามาเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็ ชำระหรือว่าโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครที่รับปลายทางก็รอนิดนึงนะคะทุกคน บางคนก็สั่งกรรไกรพร้อมเซรั่มนะคะ ทีเดียวเลยเนาะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนถือเป็นทรงบ๊อบอีกทรงหนึ่งที่ไม่เซ็ตก็สวยนะคะ ถ้าเราได้เซ็ตก็จะยิ่งสวยขึ้นไปนั่นเองเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนางแบบคนสวยของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญนะคะทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะ ในส่วนของด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบบ๊อบทรงนี้ก็สามารถแคปรูปนะคะ ไปให้ช่างร้านประจำเราตัดได้เลยเนาะ เพราะว่าสมัยนี้ชื่อทรงอ่ะโดยรวมก็เรียกว่าบ๊อบนี่แหละทุกคน แต่จริงๆมันอาจจะมีการผสมผสานในตรงที่ด้านข้างหรือว่าในเรื่องของระดับความยาวนะคะ เพราะว่าความยาวเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกัน แล้วเราก็จะดัดแปลงตามหน้างานที่เราเจอนะคะ ก็คือโจทย์ที่ลูกค้าให้กับช่างเรานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นทรงผมที่ออกมามันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปไม่มากก็น้อย เพราะว่ามันตัดตามความต้องการของลูกค้านะคะ ฐานทรงต่างๆ เราก็ต้องดูตามลักษณะเนื้อผมหน้างานของแต่ละเคสงานด้วยนะคะ มันอาจจะไม่สามารถเหมือนกันแบบเป๊ะๆนะคะ ทุกคนเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ